มีทั้งหมดประมาณกี่ตัวครับ
มีทั้งหมดก็น่าจะประมาณ60ตัวค่ะ
60ตัว แล้วทำไมเขาตามอย่างนี้ครับ
เขาคิดว่าเราจะเอาหญ้าให้เขากิน
อ๋อครับผม
ใช่
ไข่นกกระทาเอ้ยไข่นกกระจอกเทศพูดผิด
ใช่ ไข่นกกระจอกเทศ ถ้าขายกันน่าจะประมาณ400-500อะ
ครับ
นึกว่าจะมีตัวโตนะตัวโตนั้นก็จะเกือบเดือนละ
ครับ ตัวก็เท่าๆประมาณแม่ไก่เนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อกิฟต์นะคะ ก็เป็นคนดูแลฟาร์มที่นี่ค่ะ
ครับ ครับผมมีทั้งหมดประมาณกี่ตัวครับ
มีทั้งหมดก็น่าจะประมาณ60ตัวค่ะ
60ตัวนะครับเนาะ เริ่มเลี้ยงมานานยังครับเนี่ย
ก็ นานแล้วเหมือนกันนะคะ
อาหารมีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีหญ้า
หญ้าสับเนาะ
ใช่ค่ะหญ้าสับ
ครับ เป็นหญ้า
ผสมกับลำ
อะไรครับเนี่ย
หญ้าหวาน
หญ้าหวานอิสราเอล
ใช่ใช่ค่ะ
กับหญ้าเนเปียเนาะ
ใช่
ครับผม
แล้วก็ผสมกับลำด้วยหัวอาหารด้วย
ผสมกะหล่ำ โอ้ครับผม
ใช่
ตอนแรกเริ่มเลี้ยงกี่ตัวครับเนี่ย
ตอนแรกตั้งใจว่าจะไป เอามาเลี้ยงแค่คู่เดียว
ครับ
แต่ทีนี้พอมองอนาคตไกลๆอ่ะ มันก็สามารถแบบสร้างรายได้ได้
อืมครับผมนกกระจอกเทศที่เอามาตอนแรกนี่มันตกตัวเท่าไหร่ครับ
ใช่ อุ้ยถ้า เดือนหนึ่งก็ประมาณ ตัวหนึ่งนะ ถ้าแบบไซส์เดือนหนึ่งก็ประมาณ โอ้ย8,000
8,000 โอ
9,000 ใช่ แต่ถ้าช่วง
้ครับครับ
ขึ้นเป็นพ่อแม่พันธุ์เลยก็น่าจะ คู่หนึ่งแสนกว่าบาท
โอ้ครับผม
ใช่
คู่หนึ่งแสนกว่าบาทเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ ก็คือถ้าเกิดเราเลี้ยงเนี่ยเราต้องมีใบประกอบวิชาชีพอะไรไหมหรือว่า
ก็ ต้องไปขอที่ปศุสัตว์เหมือนกันนะ
ขออนุญาตเนาะ
ใช่
ครับอืมครับ
ปศุสัตว์ก็จะมาดูฟาร์มว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่จริงๆแล้วเราโคกับปศุสัตว์ไว้ก็ดีนะคะเผื่อเขาเป็นโรคปศุสัตว์ก็เข้ามาดูให้
อืม ครับผม
แต่ก็ไม่มีโรคอะไรแข็งแรงทุกตัวพี่
ครับที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ดื้อ อันนี้ก็มี11 เดือนก็มีปีกว่าก็มีค่ะ
11 เดือนตัวขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ มันโตเร็ว
โอ้โตเร็วเนาะ
ปีกว่าก็มี
ครับผมให้อาหารยังไงบ้างครับ
ก็ บดหญ้าเช้ากลางวันเย็นค่ะ
เช้า เช้ากลางวันเย็น
บดหญ้าใช่
ครับผม
ให้มันกิน
มีอะไรที่ต้องดูแลเพิ่มเติมไหมครับในการเลี้ยง
ผสมลำ ก็น่าจะเป็น ความสะอาด
ความสะอาดเนาะ
ใช่
ครับ
ความสะอาดแล้วก็
อืม
คอยสังเกตมันอะไรเงี้ย
ครับครับ
บางตัวที่ซื้อมาก็เหมือนแบบ ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะแต่พอมาอยู่นี่ก็เหมือนเรารักษาเขาไปด้วยอะไรเงี้ย
ครับ เราต้องมีอะไรอ่ะวิตามินอะไรไหมเสริมอะไรไหม
ก็มีบ้างค่ะผสมกับน้ำ
ผสมกับน้ำเนาะครับผม เขาป่วยเขาอะไรง่ายไหมครับ
ไม่ค่อยนะคะ
หรือว่าเจอปัญหาอะไรไหมในการเลี้ยงครับ
ตอนนี้ยังไม่ค่อยเลย
ยังนะครับเนาะ
ใช่
ครับผม
เมื่อ อาทิตย์ที่แล้ว2 อาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งมีคนมารับไป
ครับ
สองคู่พ่อแม่พันธุ์
อืม พ่อแม่พันธุ์ตอนนี้กู้เท่าไหร่ครับ
พ่อแม่พันธุ์ตอนนี้ก็ประมาณ120,000
ครับ
120,000 130,000ค่ะ
ถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
เลี้ยงไม่ยาก แต่กินเก่ง
กินเก่ง
ใช่ค่ะกินเก่ง
อืมครับผม ต้องทำ คอกอย่างแน่นหนาไหมครับหรือยังไงครับเนี่ย
ก็แน่นหนาอยู่นะคะเพราะว่าถ้ามันหลุดไปเนี่ยมันวิ่งเร็วมาก
วิ่งเร็วมากเนาะ
ใช่ค่ะมันวิ่งเร็วมาก
ครับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ วัยรุ่นหน่อย
ครับ
ฝั่งนู้นก็จะเป็นแบบ เด็กๆใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็น
อืม
นี่เป็นนกอีมู อันนี้ไม่ใช่นกกระจอกเทศนี่เป็นนกอีมู
เป็นนกอีมูนะครับเนาะ
ใช่
อืม
ดุมาก
ดู
ดุมากค่ะ
ครับผม
ถ้าออกมาข้างนอกนี่หันหลังปุ๊บมันเตะเลยแหละ
เตะเลย
<laughs> ใช่มันสวบเลย
<laughs> ต้องแบ่งคอกนะครับเนาะ
ใช่
แบ่งกรงอืมครับ
ก็ให้มันไปอยู่กับ ฝั่งนู้นเลยพื้นที่กว้างขวาง
ครับ เออ
แต่ก็จะมีนกอีมูอีกนะคะแต่ว่าปล่อยเขาแบบออกข้างนอกแต่ว่าเราล้อมรั้วไว้หมดแล้ว
ครับ
ใช่
ทำไมถึงสนใจมาเลี้ยงนกครับแรกๆเลย
แรกๆเลยเหรอก็ ตอนแรกๆเลยแฟนก็รู้สึกสนใจนั่นแหละ
ครับ
อยากเอามาเลี้ยงแค่ตัวสองตัว
อ๋อทดลองเลี้ยงนะครับอืม
แต่ช่วงเวลาผ่านมาไม่ตัวสองตัวนะมันมาหลายสิบตัวนะ
ครับ
ใช่ ทีนี้พอเราเอามาเลี้ยงเนี่ย ไม่รู้ว่าแต่ละคนอะความสำเร็จมันอยู่ตรงไหนแต่สำหรับหนูเนี่ย
ครับ
คือเหมือนเราเพาะ
อืม
ไข่มันฟักออกมาแล้วอะแล้วเป็นตัวออกมาเนี่ยสำหรับหนูนี่คือประสบความสำเร็จแล้วนะ
ครับผม ครับผม
ใช่แล้วก็เหมือนแบบซื้อมาขายไปได้อันนี้ก็เป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่ง